ดาวเลย
แต่ บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจมีมีพรมแดงปูทาง
แห่งความ แต่น้องจะสูงเชียว
อุปสรรคขวางหน้ามากมายเหลือเกิน โอ้
คือน้ำตั้งคีย์สูงเกินไปนะคะ
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไปซุปเปอร์สตาร์ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่
เห็นไหมดู ทำไมนะลูก
ฟ้า I'm superstar อ่ะ
ว้าว ไฟฟ้าก็มา
บนทางเดินที่ดูยาวไกล
ไอ้เดินช้าๆ
กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่พลัง อ้าว
โอ้
จะล้ม จะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินอยู่
ไม่ต้องงงอ่ะ
สักวันจะเป็นอย่างฝันไป จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
บ้าหรือเปล่า
ให้ดังฝัน
เตอเตอยัง
จะไปเป็นอ่ะ หายทุกเส้นแน่เจอเจอจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาดึงใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟกังได้ไปเป็นดาวโดดเด่นบนกลางฟ้า
เออเออ ดาว เป็นตาจ้องมอง
จะไปค่อยคว้าเอามา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
จะไป ปลายทางในวัน
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
สักวันต้องมีวันนั้น
ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ
ใหญ่เกินใจ
ของคนอย่างฉันใจฝัน
ฉันใจฝัน คนจะให้เป็นจริงให้ได้
ไปไม่เคยเจอ
ไม่เคยใจ
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าในสักวันฉันต้องเป็นของฉั
เย้
น
ขอบคุณ